วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ บ้านสองชั้นนะคะ วันนี้มาเทสไฟตอนกลางคืน ว้าว สวยป่ะคะ ชึบ มันมีอาการอะไรอะเฮีย
ฝืด
มันฝืดแล้วต้องทำไงครับ ฉีดน้ำยาปวกใช่ปะ
ไม่ใช่ ยา โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อย
ไหนดูดิ ไม่ดูหัวเฮีย มีคนเป็นห่วง
ก็เป็นรอย
ใกล้หายแล้วนะคะ เทสไฟค่ะ พาเมียมาเทสไฟ
นะครับ
ทำไมอันนี้มันเบา
อะไรนะ
ไฟนี้
อาจจะ ไม่แน่ใจนะมีลูกค้าเขาซื้อมา
มันติดไหม
มันติดแต่น่าจะเป็นที่หลอด
อ่า ตรงนี้ล่ะคะ
นี่ก็เปิดตรงนี้
เป็นไง
ก็สวยดีนะ
โอ้ยสะท้อนกับกระจกสวยเลย
ก็เทสกลางวันลูกน้องเทสน้ำกันแล้ว
อย่าให้เท้าเปียกล่ะ
อยู่ข้างบ้าน ฮัลโหล
ไหนไปดูข้างบ้านนี้ กัดดีอะค่ะ
อืม
เอาสักหลังไหม
ไม่
ทุกวันนี้เหมือนโดนบังคับอะ เหมือนโดนบังคับว่าเออต้องทำนะ
ก็ประมาณนั้น นี่มาสู่ห้องเมื่อกี้เป็นห้องคุณผู้ชายอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของบ้าน
ห้องคุณภริยา
ก็ อาจจะพอดีเขาเปลี่ยนโคมไฟอาจจะ สลัวไปหน่อย
เทสน้ำ
มันโยกนี่ก็ไม่ต้องตกใจไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แค่ไม่มันไม่แน่น
เอาออกมาขัน
เออเมื่อกี้มันทางนู้นมันเลื่อน
เออ
ไม่เอาแรงเลย
ทำไมอาการเป็นไง ดูสภาพมาเทสนะ
พอดีมันหมุนแล้วมันไม่ขึ้นบนเลยมันต้องต่ออะไรอีก พักไปเรื่อย
บ่นนะคะว่าเปียก บ่นงึมงำงึมงำอยู่ข้างล่าง